สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำไม้ประดับมงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่นิยมปลูกประดับอาคารบ้านเรือน มาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณค่ะ นั่นก็คือพุทธรักษานะคะ มาชมกันเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาแนะนำไม้ประดับมงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ไห้ดอกตลอดทั้งปี พุทธรักษาค่ะ พุทธรักษาลุนีจะปลูกไว้ทางเข้าประตูหน้าบ้านเลยนะคะ เป็นไม้ประดับที่ไห้ดอกสวยงามตลอดทั้งปีค่ะ เขาจะออกดอก เป็นก้านแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ ออกมาเป็นพวงแบบนี้เลยค่ะ ชูก้านดอกออกมา ในต้นเดียวนะคะ แล้วก็จะค่อยๆบานทีละกีบค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ ค่อยๆบาน เขาจะไม่บานพร้อมกัน เพราะฉะนั้นในหนึ่งต้นเขาจะให้ความงามได้ยาวนานมากค่ะ พยายาม หามุมกล้องที่ จะให้เห็นสีสวยๆของเขานะคะ อันนี้เป็นพุทธรักษาสีแดง ดอกพุทธรักษา เป็นไม้ประดับมงคล ชื่อก็เป็นมงคลนามอยู่แล้วนะคะ เป็นไม้ประดับที่นิยมปลูกกันมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วค่ะ เชื่อกันว่าจะช่วยปกปักรักษาคุ้มครองให้ ผู้อยู่อาศัยภายในบ้านมีความปลอดภัย มีความ อุดมสมบูรณ์ มีความโชคดี ร่ำรวย มีความสุข เพราะว่าเขาจะปกป้องสิ่งชั่วร้ายไม่ให้เข้ามาในบ้านเชื่อกันว่านะคะ พุทธรักษาเป็นไม้ประดับที่ มีใบให้ใบสวยงาม แต่พอเขาไห้ดอกอย่างนี้นะคะ อันนี้คือหนึ่งช่อดอกต้นหนึ่งของเขาเนาะ แล้วก็มีข้างล่างอีก เขาก็จะทยอยบาน พอเขาบานหมด เขาก็จะเหี่ยวนะคะ แล้วก็จะตาย ต้นเขานะคะลำต้น แต่เง่าเขายังอยู่ เขาก็จะแทงต้นใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ พุทธรักษาเป็นไม้ที่ชอบน้ำนะคะ เป็นไม้ที่ชอบน้ำ วิธีการให้ปุ๋ยก็คือว่าให้ปุ๋ยทั้ง บำรุงต้นและบำรุงดอก ไปพร้อมๆกันค่ะ เพราะเขาจะไห้ดอกตลอดปี พอต้นนี้ เริ่มดอกเริ่มบานหมด ต้นใหม่ก็จะขึ้นมา เพราะเขาจะขึ้นแบบเป็นหนาเป็นกอหนาเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นนี้ก็กำลังให้ดอก ดอกเขาสีแดงสดสวยงามมากนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นนี้ก็ให้ดอกเยอะ เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของพุทธรักษาค่ะ ยิ่งเราได้กอใหญ่ บำรุงเขาดีๆ ดอกเขาร่วงเร็วก็จริง แต่ว่าเขาทยอยออก ในช่อดอกของเขานะคะ เขาจะทยอยออก สวยงามมากค่ะ เขาเป็นพืชที่ปลูกง่ายดูแลง่าย พืชที่มีเง่าใต้ดินนี่ดูแลง่ายมากนะคะ เขาจะแทงต้นใหม่ออกมาเรื่อยๆ แล้วก็ให้ดอกเรื่อยๆ ต้นที่ให้ดอกแรกๆ พอดอกเริ่มโรย ต้นใหม่ ก็จะขึ้นให้ดอกขึ้นเรื่อยๆทั้งปีค่ะ สวยงามมีเสน่ห์มากนะคะ มีเสน่ห์มากค่ะ พุทธรักษา ปลูกไม้ดอกไม้ประดับ เพิ่มความสุขเข้ามาในชีวิตได้ จริงๆนะคะ เพื่อนๆคะ เป็นไม้ประดับที่ นิยมปลูก แล้วก็ให้ดอกตลอดปี ชื่อก็เป็นมงคลนาม ใบก็สวย ดูแลก็ง่าย จะปลูกเป็น ใส่กระถาง ก็ได้ หรือจะปลูกลงดินเลยก็ได้ หรือจะปลูกลง แปลงปลูกตาม สวนสาธารณะเพื่อปรับภูมิทัศน์ ก็สวยงามเหมือนกันค่ะ วิธีการขยายพันธุ์พุทธรักษานะคะ ที่นิยมกัน แล้วก็ ขยายง่ายและรวดเร็วก็คือ การเอา หน่อใหม่ต้นใหม่ที่เพิ่งเกิดโดยที่ยังไม่ได้ออกดอกนะคะ เพราะว่าถ้าเขาออกดอกแล้วเขาก็หมดอายุนะคะ พุทธรักษา แยกเง่าของเขาแยกต้นของเขาให้ติดเง่าติดราก แล้วก็ไปปักชำลงดินที่มีความชื้นแฉะได้เลยนะคะ หรือจะปลูกใส่กระถางแล้วก็ทำให้น้ำเยอะนะคะ เพราะเขาเป็นพืชที่ให้ชอบน้ำ พุทธรักษาจะขยายพันธุ์ได้เร็วมากนะคะ เขาจะแตกหน่อได้เร็วมากค่ะ เพราะว่าอายุต้นเขาเป็นพืชล้มลุก อายุต้นเขาจะไม่นานพอเขาให้ดอก พอดอกโรยหมด เขาก็จะเริ่มแห้งเราก็จะตัดแต่งตรงนั้นตัดเกือบชิดโคนเลยนะคะตัดต้นที่ให้ดอก หมดอายุแล้วออกไปแล้วก็เขาก็จะแทงหน่อใหม่ขึ้นมาจากเง่านั้นค่ะ ดอกที่ตูมๆเริ่มตูม เริ่มจะบาน ก็สวยมีเสน่ห์มากนะคะ สีแดงสดสวยมากแต่มุมกล้อง สีเขาไม่สด แต่ความจริงแล้วสีเขาสดสวยมากค่ะ ขอบพระคุณเพื่อนๆที่รับชมจนจบคลิปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของ Lunee channel ด้วยค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ